ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ สี่แยกโพเก้าต้นนะครับถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับผม ผมพามาดูตรงจุดที่ ผมมารีวิว บ่อยๆก็คือสะพานข้ามคลองชลประทานตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย เขามีความก้าวหน้าเป็นยังไงบ้าง สะพานข้ามคลองนี้มีความสำคัญ มากเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้การหล่อในที่ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคานคอดิน จะเป็นเสาหรือจะเป็นพื้นเป็นคานทั้งหมดเนี่ยหล่อในที่หมดเลยนะครับทำให้งานตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นงานที่ใช้แรงงานคน ต้องทำทั้งหมดไม่มีเครื่องจักรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเช่นเดิมครับอพาร์ตเมนต์นี่ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วครับรอคอนกรีตตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นตัวคานที่จะรับกลางคลองนี่นะครับดูนะคลองเนี่ย ซึ่งถูกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับไม้แบบเนี่ยกั้นเอาไว้จึงทำให้มีการอั้นตรงนี้น้ำไหล เชี่ยวเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ โอเคในในสักระยะหนึ่งเดี๋ยวถ้าเทคอนกรีตเสร็จแล้วก็รื้อแบบออกหมดนะครับตรงนี้ก็มีการนะฮะเข้าแบบโดยใช้ไม้อัดผสม ระหว่างแบบเหล็กกับ ไม้ยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็ลงเหล็กนะครับ เราก็ใช้แผ่นพื้น นะครับแล้วก็ลงเหล็ก ตรงนี้หมดแล้ว นี่ฮะ เขาก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัส แล้วก็ทำเป็นตัวคานตรงขึ้นมาแล้วก็มาปรับระดับ ด้วยไม้ต่างๆแล้วก็มาเป็นแผ่นพื้นนะครับแล้วก็เป็นเหล็กเสริมตรงนี้นะครับ คาน นะครับข้ามคลองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝากหนึ่งนะครับ อืม นี่ก็คือรถไฟทางคู่ของเราอีกนะครับโอ้โห ตอนเช้าๆอากาศสดใสมากๆเลยครับอากาศเย็นสบายนะครับยี่สิบกว่าองศา ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็พามาดูงานก่อสร้างเช้าๆนี่ยังไม่มีใครมาผมก็ตื่นเช้ามาเพื่อไปรับทานอาหารแล้วก็ไปทำงานนะครับ นี่ก็เป็นคานตัวที่อยู่ด้านนอกมาตรงโน้นก็จะเป็น คานที่อยู่ด้านในเขาทำตรงกลางแม่กลางคลองก่อนเลยนะครับ นะครับผม ทำกลางคลองก่อนเลยนี่ เผอิญโชคดีนะครับน้ำก็ไม่ได้มากมายอะไรนักก็สามารถที่จะทำงานได้นะ เนี่ย ด้านล่างก็ อย่างว่านะครับน้ำก็สามารถผ่านไปได้ครับมาใช้เสาเข็มยูคาลิปตัส ก็เพราะอะไรได้ตามปกติ ครับด้านล่างของแบบก็ ลักษณะนี้นะครับ อือหือ ทางขึ้นนิดหน่อยครับก็พาดก็เดินขึ้นเนี่ยสวยงาม ภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับคนไทย โอ้โหนี่ครับ ไม่พอนะครับนี่ครับ เขายังใช้ แผ่นพลาสติก รองอีกทีนะครับเพื่อการรื้อแบบได้ง่ายนะครับ ก็พามาดูงานก่อสร้างเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผม เป็นวิศวกรโยธาแล้วก็ชอบในงานก่อสร้างไม่ว่าไม่จำเป็นนะครับว่าวิศวกรโยธาเนี่ยจะต้องทำคอนกรีตและเหล็กเสริมอย่างเดียวผมทำเกี่ยวกับ mechanic มานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยผมจบใหม่ๆผมก็เป็นชุด erection งานติดตั้ง สะพานแขวนตรงพระประแดงนู่นนะครับ ก็ใช้ระบบ Heavy Lift ด้วย เอส แอล ยู สามสามศูนย์ เอ่อ Segment Lifting Unit สามร้อยสามสิบ ตันของบริษัท วี เอส แอล นะครับก็ทำมาแล้วหลายโครงการนะ ในประเทศต่างประเทศก็ ทั้งคอนกรีตเหล็กเสริมไม้แบบและก็ งานระบบไฮดรอลิกต่างๆมากมายเลยผมก็ทำมาเยอะแล้วงาน แอล จี Launching Girder งาน From Trailer งาน เอ่อ Derrick Gantry ต่างๆนะครับก็ทำมา แต่สนใจงาน ก่อสร้างแทบทุกชนิดนะครับ ที่ไม่เคยทำก็มีพวกงานอุโมงค์นะฮะ แล้วก็งาน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อาคารงานหมู่บ้านจัดสรรรวมถึง งานโรงกลั่นก็มีส่วนเข้าไปทำเล็กน้อยในงาน pipe rack นะฮะติดตั้งระบบเหล็ก ของ pipe rack แต่ก็ไม่ค่อยประทับใจงานเอ่อ งานโรงกลั่นเท่าไหร่เนื่องจากเอ่อ มีระบบมากเกินไป เยอะแยะจนทำให้ผมรู้สึกว่าการทำงานมันยุ่งยากนะฮะผมก็เลยไม่อยากทำผมอยากทำงาน construction เกี่ยวกับงาน infrastructure นี่ตอนที่ผมชอบมากกว่านะครับโอเคครับขอบคุณมากๆพี่น้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ